คิดฮอดเจ้านั่งกอดเขาอยู่พูด เดี๋ยวมันขึ้นแม่นก็อ้าย
ถ้าปิ้ง
มันต้องตีก่อนแม่นบ่
แมนมันสิปิ้งเทื่อนึงแค่นั้นออก
อ๋อ โอเคโอเคค่ะ
ยังลบอยู่ไหนวะกัง ยังลบ
ยังลบอะไรจะลบอะไร
มันสิขึ้นปิง
ลบเนี่ยสองอันนี้ออก
โอเคโอเคโอเค
กดกลับเลย
ฮะ
กด delete ไปเลย จะลบทั้งหมดเหรอ ทั้งหมดใช่ไหม เออกด delete เลย
โอเคค่ะมาใหม่
ตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์งมิวสิกนะคะ พาน้องแนนมา cover เพลงค่ะ เดี๋ยวนี้น้องแนนมีในทุนเด้อจ้ะเด้อ เห็นความสามารถของน้อง อยู่ที่เซิร์งมิวสิกค่ะ
โอ้ยละน้อ พี่ชายเอ๋ย คิดฮอดเจ้า ว่าคิดฮอดเจ้านั่งกอดเอาอยู่ผู้เดียวบ่ได้เลี้ยว หา ผู้ใหม่ คือเจ้า ดอกว่า อายเอ้ยตั้งแต่เจ้าทิมปาตาหลังบ่หันแนม น้ำตาน้อง บ่มีค่า พอสิรัง ให้อายอยู่ พอสิกู
ช่วงนี้ก็เช็คนะคะ
ไว้
เช็คคีย์เช็คคำนะคะ
แน่นอน
แต่ทีนี้เพี้ยนๆแน่บางคำใช่คะ
โอ้เด็กพี่ชายเอ่ยคนเคยห่วมสู้ยอดผาทูบอนเจ้ายังบ่มีไผซ่อนน้องนี้อ่อนกอดน้ำตากับบ่ลงเลยสักราแม่จันทาคืนคลอยที่อยากเน้นแทนพี่สักกี่คืน
น้องแนนเสียงดีค่ะ เข้าของอัดว่าจากรอบก็
ยังสะอื้นหา
ผ่านนะคะแค่สองรอบเนาะ
ว่าเธอสุดท้าย
ร้องสองสามรอบเองค่ะ
อายบ่ม
ค่ายกกแต่ที่บุก
ี ให้
ขายกกแต่เลยบุกทั่วของอัดเลย
ใจ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่เซิร์งมิวสิกนะครับ
อือฮึ
มาที่เซิร์งครับ
เซิร์งมิวสิกนะคะ
แต่ว่าเอาใหม่อีกรอบนะ
ปกติจะไปอยู่ที่ไหน
อาจารย์ออย
จะออยแสงสินโต้งเมืองศรี
อืม
ตอนนี้เรามาที่
เซิร์ง
เซิร์ง มิวสิก
<laughs> เมื่อกี้นี้ทีมงานเพนหลายหลายค่ะ
เราประชุมนังกันต่อครับกระเทียมนัง
ทีมงานเยอะมากกำลังจะมาประชุมกันอยู่นะคะ
ทางครับมันครับบุกชีสะเกต บุกเซิร์งเลยวันนี้
ครับอีกรอบค่ะ
นี่ค่ะ
อายบ่ม
น้องถ่ายอีกรอบนะคะลองอีกรอบนึงมันจะมีคำบางคำที่เพี้ยนนะคะ
ี ไว้ ใจ
น้องแนนก็เลยบอกว่าเอองั้นลองไม่เลยดีกว่า
โอ้เด็กพี่ชายเอ่ยคนเคยห่วม สู้ยอดผาทูบอนเจ้ายังบ่มีไผสอนน้องนินอ่อนกอดน้ำตาแล้วบ่ลงเลยสักเราแม่จันทาเคลื่อนคลอยกีดดังเงินแทนที่สักกี่คืนยังสะอื้นหา
อันนี้เสียงสดๆนะคะ น้องแนนบ่ได้ใส่
สำลาเธอสุดท้าย
เบิ่งโทรศัพท์นะคะส่วนมากน้องจะ
อายบ่มี ให้
ทำการบ้านมาดี
ท่องมาจะจำทำการบ้านมาดีอะค่ะ
ใจดำ
พอเราทำการบ้านมาเราไม่ต้องพะวงเนื้อร้องเขาก็สิเข้าใจเนื้อร้องความหมายอะค่ะมันก็สิใส่อารมณ์ได้
โอเคครับ
นะคะ
ถ้าทำการบ้านมาดีก็ ร้องก็ง่าย
อืม
ห้องอัดก็สบายนะ
แม่นค่ะ
จำคีย์จำเนื้อได้
โอ้เด็กพี่ชายเอ่ยคน
ข้าวเดียวก็แล้วครับ
อืม
เคยห่วง
ทำการบ้านมาก่อน
แป๊บเดียวนะคะ ถ้ายังต๊อกนี่กี่ชั่วโมงอะ
แต่หาโมงเช้ากับหาโมงแลง มันมาแล้วอยู่
เคยห่วงสู้
เปลี่ยนอยู่3คนครับคุ้มรอง
ยัง
<laughs> ผู้ไปน้ำกับใจ
คุ้มรอง
ใช้ตัวเดียวกันได้อยู่
สิขาด
คุ้มรองอยู่3คนครับ
อือฮะ แต่ว่าน้องแนนเก่งค่ะเก่ง
บ่พอ
ล่องรวดเดียวเลยนะคือไม่ต้องแบบว่าหยุดไม่ต้อง stop อะนะ
สิรัง
พอเราร้องจบท่อนเบิดตั้งเพลงแล้วค่อยมาฟังตรงไหนแล้วค่อยมาเปลี่ยน
เพราะมองนี้แม่ง น้ำตา
บ่ซักทั้งเรามันซัก
อืมค่ะ
ไม่ชัด มัน ล้างสโลว์ด้วย โอเคครับ ไป
โอ้โหรัวเลยนะ
โจถ่ายรูป
ใจดำแท้
ให้ดูบรรยากาศนะคะนี่ค่ะ ห้องอัดเซิร์ฟมิวสิกนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ แต่ว่าห้องอาจารย์ออยก็จะกว้างกว่านี้นะคะกว้างแล้วเฮ็ด ใหม่
หมดกินเราครับ ผมเคยกินเราไปแต่น้อย
กินเหล้าด้วย
น้ำตาบ่พอสิรัง
อันนี้เขา เอาไว้อัดเสียงอย่างเดียว
<laughs> ตรงนี้คืออัดเสียงอย่างเดียวนะคะ
ให้อายอยู่ บ่พอ
เพลงนี้เราจะถ่ายมิวสิกวันไหนอะ วันเสาร์เหรอ
วันเสาร์
อายกลับ
อืม
เราต้องไปสเกลสถานที่ก่อน
ต้องไปดูสถานที่ก่อน
พอสิจอง
ผมก็อยากได้วิว คลองน้ำด้วยเดี๋ยวไปถ่ายที่คลองน้ำคลองส่งน้ำแถวบ้านนางศิลาครับ
ค้างคืนใจ ต่อ
ทางเขาปล่อยลงเขานะ
อ๋ออ๋อแถวบ้านอ่างศิลา
จา ก
ฉากเล่นน้ำโดดน้ำคลองให้เห็นบรรยากาศ
อืม
ภาพสวยๆของเขามานำนะครับ
อืมค่ะน่าจะวันเสาร์ไหม
เลยเป็น
ครับ
ประมาณวันเสาร์นะคะ
ว่า
เชียร์
เขาสิถ่ายไอ้ มิวสิก
จะไปถ่ายทำที่หลายที่นะครับมันก็จะ
อืม นางเอกได้ใครนางเอก
อย่างน้อง วิ
น้องวิเพลงน้ำตาขี้ไก่เดือนเด้อค่ะเด้อน้ำตาขี้ไก่เดียนนะคะน้องวิ
นางเอก คู่กับจ่าต่ำวังดูครับ
อ่านางเอกเก่าตั้มวังดูนะคะ
อันนี้ขึ้นเลยนะ อันนี้อันคลิปนี้ขึ้นเลย
ฮะ
เป็น ใครเป็นนางเอก
เอาอันนี้เองเพิ่งแจ้ง
นางเอกตั้มวังดู คนของมาเบิ่ง
เออ นางเอกเก่า
เอ้ยตั้งแต่เจ้าทิมปากกา
ตั้มวังดูนะคะน้องวินะคะ น้องวิยุคงเจียมนะคะน้องวิคนสวยแต่ตอนนี้น้องวิผอมมากหุ่นดีมาก
เจ้า
รู้สึก
นะคะน้องวิ
อาจจะตั้มวังดูเป็นพระเอกว่า
เอ้ยตั้งแต่เจ้าทิมปากกา
เอาวะล่ะ
แตกครับหลานแตก
แล้วบ่หันแน
<laughs> ล้านแตกเลยมะ
่โอ้เดพี่ชาย
ทั้งเมืองทั้งดา
เอามาขี้ขายไอติมเมื่อก่อนด้วย
เอ้ย
มาเจาะท่อน A ครับ
อ๋อเขาจะให้
เอาสิให้มาสันวะเดี๋ยวปุวะ
ไอเอ้ย
<laughs> เอ้ยพุ่มกับ
เอ้ยตั้งแต่เจ้าทิมปากกา
เอาจานตั้มวังดู
เอา
แล้วบ่หันแน
ขายไอติมขับรถผ่านหน้าไปพอ่
เอาโลชั่นร้านทองมาหน่อยงั้นเอา ไม่ซ้ำเขาเลย
เอาขี้ไอติมผ่านไปจือวะ
พร้อมค่ะท่อน A
เนี่ยเอาเกียร์ไอติมผ่านเฉยๆพี่โจ้
ไอเอ้ย
ได้เขาว่างไหมเอามา
เอาก็จ้างไงจ้างไง
กินให้ติม
ผู้เดียวบ่ได้เลี
<laughs>
กินไอติมกาแฟไปกูก่อน
เกาะกระแส เกาะกระแสนะคะเกาะกระแสจานตั้ม
มะม่วงพี่พินมั้งเนี่ยไม่
เราจะกินมะม่วงนะคะ
อายเอ้ยย้อน
น้ำหนักลงไปเกือบกิโลเลยกินข้าววันมื้อมาหลายวันแล้ว
พี่ชาย
ตกเย็นมาใส่เบียร์ก็ไม่อยากกินข้าวแล้วใส่เบียร์ใส่เหล้า
เมื่อกี้ลิ้นซื้อบักม่วงแล้วก็ถั่ว2 ถุง50 บาทจ่ายแบงค์ร้อยแล้วทีนี้มันไฟเขียว เพิ่นเอาสิทอนเงิน
เอ้ยย้อนว่าคิดฮอดเจ้านั่ง
ห้องเอิ้นอยู่ว่าซั่น แล้วได้ให้ทิปเราซ้ำเป็น10 บาท
ผู้เดียวบ่ได้เลี
ลงที่สี่แยกเนาะ
สี่แยกนะคะ แล้วก็เอิ้นไว้อยู่เด้
เอาใหม่
น้องแนนโดน complain นะคะ
ตอนนั้นนะตอนที่ว่าอายบอกว่าให้หนูขึ้นนะ
เตือนกันใหม่
ตอนเอมนะ
เราต้องทำให้ดีที่สุดนะคะ
อายเอ้ยย้อนว่าคิดฮอดเจ้า
สำหรับ สปอนเซอร์ก็สนับสนุนมานะครับ
อืม
เดียว
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับ
อืม ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุน
เอ้ยตั้งแต่เจ้า
ผู้อยู่เบื้องหลังเพลงนี้นะครับ
กันไหม เขาไปสูบบุหรี่กันตรงไหนที่เนี่ย
ผู้อยู่เบื้องหลังเพลงนี้นะครับ
ข้างหลังครับ
ข้างหลังคือตรงไหน
ห้องน้ำ เดินออกไปจะมีห้องน้ำตรงนั้น
โอเค
ครับ
ไม่ได้อยู่บอกที่ว่าอายเอ้ยตั้งแต่เจ้าที่ฟ้า
เนี่ย
อายเอ้ยตั้งแต่เจ้า
โอ้
ทำการบ้านมาดี
เมื่อแต่เลย
ไม่แย่
ก็เสร็จแล้วแท้
ทำกัน
เรียบร้อยไวมากเลย
มาซ้อมมาดี
น้องแนนซ้อมมาดีนะคะเพลงนี้
อยู่
มืออาชีพเขาก็จะซ้อมนะคะ
โอ้เด็กพี่ชายเอ่ยคนเคยห่วงสู่อย่าพาผู้บอนเจ้ายังบ่มี
ที่เหลือก็อยู่กับ อาจารย์ไม้แล้ว
อืม
ไผสนน้องลีนอ่อนกอดน้ำตา
ทำไมเพลงนี้น้องแนนเลือกหรือว่าโปรดิวไอ้
กับโบโลเลยซัก กับแม่จันทาเคลื่อนผ่าน
สปอนเซอร์เพิ่นเลือกคะ
สปอนเซอร์เพิ่นเลือก
อ๋อเพิ่นเลือกเพลงนี้เลย
เพิ่นชอบเพลงนี้
ชอบเพลงนี้
อ๋อ
บอกความหมายมันดี
อ๋อ ขอบคุณสปอนเซอร์น้องแนนนะคะ
สปอนเซอร์ด้วยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้น้องแนนนะได้ร้องเพลงนะคะแล้วก็เป็น ได้โปรโมตตัวเองด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะน่าจะมีอีกหลายๆเพลงต่อๆกันเนาะน้องไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่
ขอสักเพลงหนึ่งนะคะขอสักเพลงหนึ่งเพราะว่าน้องแนนนี่มีความสามารถแล้วร้องเพลงแบบว่า เอามืออาชีพอะเสียงดีเสียงแหบมีเสน่ห์นะคะหน้าตาน่ารักแล้วก็ขยัน
ยังไม่ทำสโลว์
แล้วก็เร็วๆนี้นะครับกับ เพลงแรกของน้องแนน
มือนี้ปีกลาย
มือในปีกลาย
มือนี่ปีกลายนะคะไผ่แต่งอะ
นะอาจารย์แจ็คเดชอุดมนะครับ
ไผ่แต่ง ก็มีแต่งอันนี้เพลงใหม่
เร็วนี้
คือยากอะไรของ
เลยใช่ไหม
เพลงใหม่เลยครับไม่ใช่ cover นะครับ
เกิดเดียวตรงกัน
MV
อ๋อเป็น MV
เพลง Master
จะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วนะคะ มือนี้ปีกลายนะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะช่องจวด
เร็วนี้แน่นอน
เอ้ย ช่องพี่ลินเนาะ
ช่องพี่ลินก็ได้หรือว่าสามารถก็เป็นช่อง
ช่องพี่ลินนะคะ แล้วก็
พี่ปุ๊
ช่องพี่ปุ๊
รถแห่สายจวด
รถแห่สายจวดนะคะ
จะเปลี่ยนชื่อนะครับจะเปลี่ยนชื่อนะครับ
เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรคะ
เป็น กบแจ้สตูดิโอนะครับเร็วนี้แน่นอน
โอ้
จะบอกไปเรื่อยครับ บอกทุกคลิปทุกคลิปในข้อมูลนะมันสั่นก็จะเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยน
อืม
เขาจำอะไร
ที่สงสัยเขานึกว่าเป็นขายช่องเลยเนาะ
จ้ะ
ต้องบอก FC ไปก่อน
<laughs> ว่าจะขายช่องนะคะ
เพื่อให้มันเขาเรียกว่าอะไร entertain
อืม FC ได้รู้เนาะ
เพื่อเปลี่ยนช่องจากรถแห่เป็นสตูดิโอเพื่อให้
รถแห่นี่ก็สิขายอะล่ะอีกบ่โดนหรอก
มันเป็นแบบ ยังไง
ติดหู
อินเตอร์หน่อยครับ
อ๋อ
เพราะรถแห่มันเยอะส่งรถแห่ พิมพ์เข้าไปมันหายากนะครับ
อืม
เปลี่ยนเป็นกกแต่สตูดิโอครับรับงานถ่ายทำนะครับ MV นะครับ
อืม
รับ
ถ่ายรูปถ่ายงานตรงงานแต่งเฮ็ดคลิปในทุกอย่าง
เบิด รับนะครับ พร้อมเปิดตัวอะไรแน่นอนนะครับกำลังเฮ็ดเสือทีมอยู่
อือฮึ พี่เสือทีมพร้อม
แล้วก็ฝากไว้ครับเสื้อนะครับ FC เสื้อปอบเยอะมากนะครับเด้อไปจากเมืองต่อสื่อเสือซอยเด้อ ในเรื่องนี้แน่นอน
เออ
ที่เป็น
เศรษฐกิจย่านเพิ่นว่าแม่เศรษฐกิจบ่ดีก็สิแม่หาแต่แนวขายแท้
เกิดแบบสมัครใจเนาะบ่ได้บังคับ
อ๋อ แต่
เสือปอบ
ปอบยายมานะคะ นะคะ เสื้อ
นะปิดเลย
<laughs> เสื้อปอบยายมานะคะ เดี๋ยวจะเฮดไลน์ออกมาโชว์ก่อนว่าจังไหนแบบไหนน้องแนนก็ได้เล่น
แนนเป็นนางเอกนะครับเป็น
แนนก็ได้เล่นนะคะ แนนเป็นนางเอกนะคะ
ลูกยังมาเป็นปอบค่ะ
ลูกเยอะมาก
<laughs> แล้ววันที่เท่าไหร่เนี่ยนัดกับเสียงแพ้ววันไหน
อันนี้มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
หลังที่10ครับ
อะไรนะ
หลังวันที่10 นะคะวันนี้เสียงแพ้วเขาไปที่
มันอยู่ข้างล่าง
แล้วก็เพลงนี้จะเป็น
มันไล่1 2 3ขึ้นไป
ทำไว้เพื่อประกอบ
ใช่
ประกอบหนังนั่น
อ๋อ เป็นเพลงที่ประกอบเรื่องปอบยายมาด้วย
นะครับ
อืมค่ะ เพลงอย่างว่าเมื่อนี่ปีกลายนะคะ
นี่ปีกลายนะครับ
โดยน้องแนนนะคะ คนสวยนะคะ
นี่เพิ่นสิเติบเลยผมบ่ได้เล่น
ว่าเป็นอย่างงามคือเก่า
เป่ากับบริเป่าอาศัยลมในรถ
<laughs> นี่ค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ลาไปก่อนเด้อ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
มีเพลงอะไร
เอ่ย
ฝากเพลงนี้ด้วย
เพลงนี้เพลง
เคยห่วมสู้ยอดปะทูบอนเจ้า
ใช่
พี่ชายเอ่ยพี่ชายเอ่ยพี่ชายเอ่ยนะคะ
ยังบ่มีไผสอนน้องนี้
พร้อม MV
MV
สวยๆนะครับจากทีมงานกกแต้มิวสิก
เร็วๆ เร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้นะคะ
เร็วนี้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย
ยังสะอื้น